พิเศษนะทุกคน ผมเรียนพิเศษเพราะว่าได้เงินค่าที่ยายอะเอาไปเอาผักไปขาย แล้วก็มีใบหมากด้วยนะ ผมอะปลูก ยายปลูกปลูกใบหมากแล้วก็ เนี่ยพอเล่าไป จะเป็นหนุ่มกัมพูชาอาสาเล่าละคือจะเล่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะมากมายครับผม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ถ้าทุกคนเบื่อแล้วก็ เนาะน่าจะไม่มีอะไรละ ก็น่าจะขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม อ่า อันนี้
ពីងាកមិញទៅទិញចរិត idol នៅម្ដុំស្តុក
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องเล่า <chuckles> เรื่องเล่าที่ผมพูดภาษาภาษาเขมร
មួយមួយនឹងមួយឆាបងប្អូនអពុនថាគាត់ចង់ ញ៉ាំ
น่ะ มีคนอยู่ข้างหลังด้วย
ចេញ ទៅក្រៅក៏ទៅទៅសប្តាហ៍ពេលញ៉ាំហើយ
อ่าอ่าอ่า
មានរឿងមួយកើតឡើងបងប្អូនទៅដេកឲ្យមើលពីក្រោយទៀត
โดนดุ หนุ่มกัมพูชาอาสาเล่า ผมทำคลิปเยอะอยู่นะ แต่ทำไมเหมือนหายไปไหนหมดอ่ะ นี่ทุกคน คลิปกิน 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 อ่า คุณมิสเตอร์มินิ อยากคุยอะไรคุยมา เดี๋ยวผมจะคุยแต่คุยต่อเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครโตคุยกับผมเลย ทุกคนนี่อยู่ที่ไหนเอ่ย ทุกคนรู้ไหมนี่
ស្ដាប់តាមសំឡេងក៏ដឹងថាសប្បាយដែរបងប្អូនបាទថ្ងៃទីប្រាំពីរខែមិថុនាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃបីបាទនេះគឺជាទីក្រុង សៀមរាប
อันนี้วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมี เจ็ดมิถุนาเมื่อปีที่แล้วนะ ผมไปเที่ยว
បាទ
ไม่ใช่ไปเที่ยวหรอกไปทำงานไปประชุมเหมือนที่จะไปพรุ่งนี้นี่แหละ
ជាទីកន្លែង មួយដែល ខ្ញុំ មកហើយ ចង់មក ទៀតហើយមកបានជា រៀងបាទមិនចេះ ធុញ ទឹកទ្រាន់ទេបាទ
ก็เลยอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบก็เลยได้ไปเที่ยว
អញ្ចឹងនិយាយថាថ្ងៃនេះឆ្លៀតពេលមកធ្វើការហើយក៏យប់ឡើងក៏ ឆ្លៀត
ធ្វើការแปลว่าทำงาน
ទស្សនានៅ
อ่า นี่นี่นี่
สนุกมากเหนื่อยมากงานซีเกมมาของไทย
โคตรใหญ่โคตรร้อน <chuckles> อันนี้ อันนี้คืองานกีฬาซีเกม ตอนที่ประเทศไทยมา มา มาเยอะมากเลยนะ ซีเกม รถไฟฟ้ามาหาแล้วเธอ เห็นไหมเอ่ยทุกคน
រថរថភ្លើងជិះកាត់អាភូមិត្រពាំងជុំស្រុកទឹកផុសខេត្តកំពង់ឆ្នាំង
จะบอกว่าอะไรครับ ผมเป็นคนกัมพูชานะ คุณมิสเตอร์มินิ คุณรู้ คุณรู้ไหม <chuckles> ผมเป็นคนกัมพูชาโดยกำเนิดนะครับ ผมแค่ไปเรียนที่ไทยแล้วผมก็พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับผมก็สำเนียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะ อ่า อ๋อ ใช่ครับ งั้น คุณ งั้นผม ผม ผมถามคุณบ้าง มิสเตอร์มินิ วันนั้นเหมือนเราเคยได้คุยกันแล้วก็ ผมอาจจะลืม มิสเตอร์มินิอายุ อายุไม่ ไม่กี่ขวบถูกไหมครับ อายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมสามสิบกว่าแล้วนะ ผมเป็นอา ผมเป็นลุงของเขาแล้ว ผมก็มีหลานอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่หลานอีกคนหนึ่ง หลานผมมีอยู่ สี่ คน ลูกพี่ ส ลูกพี่ชาย สาม คน ว่าแล้ว เนี่ยหลานของ หลานของพี่เลย หลานของพี่เลย พี่ หลานพี่เกิดปีกระต่ายอะ อ่า แล้ว แล้ว อ่า มินิเกิดปีอะไรเอ่ย? มีอยู่ช่วงหนึ่ง ไอ้เนี่ยดังมาก ร้องไห้ เวลาให้อะไรกิน <giggles> แต่เขาปิดเสียงไปแล้วอะ อันนี้ก็ได้วิวเยอะทุกคนนี่ นี่ ๆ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  อยากจะเล่าเหมือนกัน นี่
ทุกคนครับที่นี่กัมพูชานะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เอาไว้จัดการ <laughs> เอาไว้ใช้ในการประกวดซีเกมนะครับนะฮะคือกัมพูชานะครับทุกคนแล้วก็สะพานแห่งนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเหมือนกันนะฮะสร้างเสร็จเพื่อต้อนรับเลยนะครับ
แข่งขัน ถ้าเป็นปีนักษัตรปีอะไรเอ่ย
งานซีเกมและอาเซียนพาราเกมปี
หนุ่มน้อย
สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นในประเทศกัมพูชา และผมก็เป็นคนกัมพูชานะครับนะ มืดเลยตรงนี้ไม่มีแสงโดนหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เพราะว่ายังไม่ถึงนานานาที เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะฮะนี่ผมปั่นจักรยานอยู่ครับทุกคนครับ <coughs> นี่อ๋อตรงนี้เป็นเรียกว่าเอ่อที่เขาจัดมวยมวยสากลนะฮะก็จะมีเต็นท์ต่างๆที่เขาเอาไว้นะฮะผมยังไม่มีเวลาได้ดู